สวัสดีค่ะ วันที่ 6 เดือนพฤศจิกายน มีรถปริศนามาที่บ้านชิคกี้พาย มันเป็นรถคันเดิม ที่มาอยู่แถวแถวบ้านเราทุกคืน และพยายามมองมาที่บ้านเรา ตอนนี้ก็ดึกแล้วว่ะ เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ดูนั่นสิ ดูนั่นสิ เนี่ย มันมาอีกแล้วอะ กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ คุณนาย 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 ตื่นตื่นตื่น มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาจอดรถอยู่หน้าบ้านเราอีกแล้วว่ะ
ฮะ นี่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพวกเขามาที่นี่ทุกคืนเลยล่ะ เฮ้ย ระวังนะชิคกี้พาย
โอเค คุณนาย มันดูน่ากลัวมากเลยนะ นี่ทุกคน หรือว่ามันจะเป็นคนร้ายอะ
เธอว่าไงนะ คนร้าย แล้วทำไมเขาต้องมาบ้านเราด้วยล่ะ
ไม่รู้สิคุณนาย แต่ว่ามันอะจะมาบ้านเราทุกๆคืนเลยนะ ราวๆตี 3นี่แหละ
อ๋อจริงด้วย เขามาหน้าบ้านเราทุกคืนเลยอะแล้วเราก็ไปไหนก็ไม่ได้ อ๋อชิคกี้พาย หรือว่าเขาจะเป็นคนส่งอาหาร
ฉันสังเกตดูดีมากแล้วนะ คือฉันไม่เห็นว่ามันอะจะเอาของหรือว่าอะไรไปวางเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะมันก็ไม่ทำอะไรเลยนอกจากมองมาทางบ้านเราอะนี่เอาอย่างนี้ละกัน แต่ว่า ถึงแม้เราจะทำอะไรไม่ได้ บ้านเราอะมีกล้องวงจรปิด ฉันว่านะ เราอะลองไปเช็คจากกล้องวงจรปิดดีไหม นี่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 ฉันจะซูมเข้าใกล้ๆที่ภาพนะ
เธอซูมเข้าไปเลย
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย
แล้วเนี่ยเวลาผ่านไป มันก็แบบ เนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะเอ๊ะดูนี่สิ โอ้ my god เราจะทำไงต่อไปดีอะคือเท่ากับว่าที่ภาพที่เราเห็นน่ะคือเขาจะพยายาม เคลื่อนไหวรถตลอดเวลาหน้าบ้านชิคกี้พายเลยนะทุกคน
อ๋อชิคกี้พาย ดูเหมือนเขาจะย้ายรถอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาไม่ห่างจากบ้านเราเลยนะ ฉันว่าเราลองไปดูที่หน้าต่างดูไหม
ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ ถ้าฉันอะโทรหาตำรวจ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายให้เขายังไงอะคุณนาย
นั่นน่ะสิ ถ้าเราโทรหาตำรวจอะหรือว่าเราบอกคนอื่นอะเขาจะเชื่อเราเหรอชิคกี้พาย
ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่ดีที่สุดเราอะอยู่ในบ้านแล้วห้ามเสียงดัง แล้วที่สำคัญไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืม record วิดีโอไว้ เพื่อที่เราอะจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน โอเคเอาอย่างนี้แล้วกันคุณนาย คืนนี้เราก็อยู่ในนี้เงียบๆก่อน แล้วเราอ่ะค่อยดูว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เดี๋ยวนะ อ๋อ ตอนนี้ ตี 3:30แล้วชิคกี้พาย
คุณนาย เราแอบดูไปเรื่อยๆ อยากจะรู้ว่าหน้ามันเป็นใคร แล้วหน้าตามันเป็นยังไง
โอ๊ย ชิคกี้พาย ฉันรอนานแล้วนะ ฉันจะไปเอากาแฟ เธอจะเอาไหม
ไปอ่ะ เงียบๆนะ อย่าเปิดไฟ
อ่ะ ชิคกี้พาย เฮ้ยชิคกี้พายอ่ะ
หนาวไหม
นี่
เฮ้ยขอบใจนะ
เธอเป็นไงบ้าง มีความเคลื่อนไหวอะไรไหม
ฉันอ่ะกำลังคิดอยู่ว่าหน้าน่ะ มันเหมือนใคร
หรือว่าจะเป็นแฟนคลับเธอกับไทดาด้า
ฉันก็ไม่รู้สิ แต่ว่าแฟนคลับไม่น่าจะมีท่าทางแบบนี้นะ
เออ ก็จริงนะชิคกี้พาย ถ้าเป็นแฟนคลับอ่ะ เขาก็คงต้องมาเคาะประตูเราแล้วแหละ
หรือว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่เขาอะมาขอความช่วยเหลือจากเรา หรือว่าอาจจะเป็นป้าปริศนาป้าผีบ้าคนนั้นอะแต่สังเกตแล้วว่ารถมันไม่เหมือนนะ ใช่ได้โอเคไหม <laughs> โอเคลูก
อ๋อเธอ
อะไรเหรอ
ฉันได้ยินเสียงรถ มันมาแล้ว มันมาแล้ว
คุณนายเขากำลังถ่ายรูป
ฮะ ถ่ายรูปเราเหรอ
ใช่ มันฉันเห็นแฟลชของมันด้วย มันเป็นกล้องนั่นแหละมันถ่ายมาที่บ้านเรา
เดี๋ยว ชิคกี้พาย ฉันว่าเราลองไปดูข้างล่างไหม ไปดูในมุมอื่นอ่ะ เผื่อเราจะเห็นหน้าเขาชัดๆอ่ะ
จะบ้าเหรอคุณนาย นี่ถ้าลงไปตอนนี้เราก็แย่สิ และที่สำคัญนะคุณนาย เราไม่รู้ว่าจุดประสงค์เขาคืออะไรอ่ะ
เราจะโทรหาผมสวย
ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ ถ้าผมสวยมา เกิดอะไรขึ้นกับผมสวยอีกล่ะ
อ๋อก็จริงอ่ะ อ๋องั้น เอาอย่างนี้ เราวางแผนกันอีกทีนึงไหม
ทุกคน ถ้าสมมุติว่าทุกคนอ่ะ มีวิธีการหรือว่าแผนการที่มันดีกว่าชี้พายกับคุณนายอ่ะ ทุกคนอ่ะช่วยชี้พายหน่อยนะ ตอนนี้ชี้พายเดือดร้อนจริงๆ ทางที่ดีที่สุดนะคุณนาย เราก็อยู่ในบ้านหลังนี้นั่นแหละ ไม่ต้องเปิดไม่ต้องปิดไฟ ไม่ต้องเปิดปิดไฟ เขาจะได้แบบเหมือนกับคิดว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้ และพรุ่งนี้เราอ่ะค่อยเล่าให้คนอื่นฟัง
อ๋อฉันอยากรู้จังเลยอะว่ามันมาแอบถ่ายรูปเราตอนกลางคืนอะมันจะไปเห็นอะไร ก็เราปิดไฟอยู่ใช่ไหม
ก็นั่นน่ะสิ แต่เดี๋ยวนะผมสวย เมื่อกี้อะเธอบอกว่า เธอเห็นรถคันนั้นกล่าวที่เธอถ่ายไว้อะนานหรือยังอะ
ก็2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นแหละ
แต่ฉันกับชิคกี้พายเพิ่งเห็น 2-3 วันก่อนนี่เองนะ
แต่ที่สำคัญอะมันมาตอนกลางคืนอะประมาณตี 3ทุกวันเลย ฉันเห็นมันมาราวๆนี้แหละ แล้วเราจะทำไงดีอะใครมีวิธีอะไร บ้างอะที่รู้ว่ามันอะมันมาทำอะไรหน้าบ้านฉันตอนตี 3อะทุกคนถ้าใครรู้วิธีอะทิ้งคอมเมนต์บอกชิคกี้พายด้วยนะคะ
นี่แต่ดูเหมือนว่ามันจะตามทั้งเธอแล้วก็ฉันหมดเลยนะเอาอย่างนี้ไหมเราอะแอบตามมันไปดีไหม
โหเธอเก่งมากเลยผมสวยฉันว่าวิธีเนี้ยสุดยอดเลยแหละ
ใช่เธอก็แอบตามมันตอนที่มันออกจากบ้านเธอแล้วก็ตามมันไปทุกที่จะได้รู้ว่ามันเป็นใครหรือมันมาทำอะไร
โอเคงั้นอะทุกคนอย่าลืมดูวิดีโอนี้แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรา3คนด้วยนะคะทุกคนโอเคไป
โอเค นอนก็นอนไม่หลับ กี่โมงอะเนี่ยตี 2กว่าเกือบตี 3แล้ว ก็ยังไม่เห็นมีใครมาเลย ตี 3ตี 3ตี 3
ตอนนี้เราอะอยู่ข้างนอกบ้านแล้วนะแล้วตอนนี้เราอยู่ในรถ เราอะอยู่ไม่ไกลจากบ้านของชิคกี้พายเพื่อที่เราอะจะได้ติดตามมันใกล้ๆว่ามันเป็นใคร
โอ๊ย ชิคกี้พายดูสิตอนเนี้ยมันตี 3กว่าแล้วนะฉันเหนื่อยแล้วก็เพลียไปหมดแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วว่ะ
ฉันก็ง่วงเหมือนกันนะคุณนาย
เราอะกินกาแฟหมดกันหลายแก้วมากเลยนะช่วยอะไรเราไม่ได้เลยอะ
คุณนายแต่มันไม่ใช่แค่คืนนี้คืนเดียวนะแต่มันหลายคืนแล้วอะที่พวกเราอะไม่ได้นอนปาไป 3-4 คืนแล้วมั้ง
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะคุณนายฉันไม่รู้ว่าแผนการอะมันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆรู้อะว่าแบบเพลียแล้วก็เหนื่อยมากอะ
เฮ้ย เสียงรถ หรือว่าจะใช่มันเปล่า ไม่ใช่หรือเปล่านะคงจะเป็นพวกชาวบ้านนั่นแหละอาจจะ ออกไปทำงาน เฮ้ย เอ๊ะ แต่เมื่อกี้หรือว่า จะเป็นรถของคนส่งอาหารหรือเปล่าชิคกี้พายกับคุณนายอ่ะได้ออเดอร์อะไรไว้หรือเปล่าแล้วเขาก็มาส่งข้าว อาจจะใช่ก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอ เฮ้ย
คันนั้นใช่ใช่ใช่
นี่คุณนายเธอถ่ายวิดีโอไว้เลยนะนี่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราอ่ะก็จะได้รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วมันถ้ามันทำอะไรเราอ่ะเราจะได้มีหลักฐาน
โอเค โอ้ยชิคกี้พายมันอยู่หน้าบ้านเราจริงๆด้วย ที่เก่าเวลาเดิมด้วยนะ เราอยู่ข้างนอกกันอ่ะมีแค่ผู้หญิงสองคนน่ะมันน่ากลัวกว่าตอนที่เราอยู่ในบ้านอีกนะ
คุณนายเฮ้ยดูสิเหมือนมันจะเดินเข้าบ้านอ่ะมันออกจากรถแล้วมันเดินเข้าบ้านอ่ะดูดิเฮ้ยรีบโทรหาผมสวย
โอเคโอเค
เร็วๆสิคุณนาย
โทรฉันโทรไปแล้วมันไม่รับสาย
โอเค
ทำไงดีอะ นั่น
มันจะไปแล้ว
มันจะไปแล้ว
โอเค คุณนายเราจะต้องตามมันไปเร็วๆ
อย่าใกล้เกินไปนะชิคกี้พายเดี๋ยวมันรู้ตัว
โอเคเฮ้ย มันไปไหนอะคุณนายเราขับรถมาไกลมากแล้วนะ นายไปหายไปไหนอะ
Please fasten passenger seat.
เฮ้ย คุณนายมันหายไปทางไหนเนี่ยไปทางไหนดีอะ
เฮ้ย
โอ๊ยตายแล้ว
นั่นไงนั่นไงซ้ายซ้ายซ้าย
โอเค เนี่ยรถมันจอดอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่มันจอดนานมากเลยนะคุณนายหรือว่ามันจะรู้ว่าเราอะตามมา
เฮ้ย ไม่น่านะ
คุณนายมัน15 นาทีผ่านมาแล้วนะ ฉันว่าลงไปดูหน่อยไหม
ก็ได้นะไป
โอเค
ระวังตัวด้วยนะ
มันไม่มีใครใช่ไหม
ใช่ไม่มี
เธอ ฉันว่าเราอะอยู่แถวๆนี้นั่นแหละหรือว่าเราอะเข้าไปที่รถเขาไหม
เดี๋ยวก่อนเธออยู่แถวนี้แหละเผื่อมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ทุกคนอะอยู่กับชิคกี้พายกับคุณนายไปก่อนนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอะทุกคนอะจะได้เป็นพยานให้ชิคกี้พายกับคุณนาย
ใช่ใช่
และจะได้ช่วยพวกเราได้ ทางนี้อะไม่เห็นมีใครเลยอะทุกคนดูดิ คุณนายเธอเห็นอะไรบ้าง
ชิคกี้พายทางนี้ไม่มีใครเลยนะ
ในรถอะก็ไม่มีอะไรอะทุกคน เฮ้ย คุณนายฉันว่านะ มันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะ
ใช่ดูดิแมงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
แมงเยอะแยะ ฉันว่านะเราอะกลับไปที่รถดีกว่า นี่คุณนาย เธอหรือว่ามันอะจะหลอกให้เราอะเข้าป่าแล้วโดนกับดักมันน่ะ
เฮ้ย ชิพายฉันหวังว่ามันจะไม่โผล่มาตอนนี้นะเพราะว่า
นั่นน่ะสิ
เราอะไม่มีอาวุธอะไรเลย
ไปขึ้นรถแต่เฮ้ยคุณนายเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรอะเมื่อกี้มันไม่มีนะ
ใช่
เตือนนะอย่าลองดีกับข้าถ้าไม่อย่างนั้นพังทั้งครอบครัว มันหมายความว่าไงอะ
เฮ้ยเธอไม่ดีแล้วจะรับขึ้นรถไปครับ